สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Destiny Lord นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Countryhumans History ก็ไปฟังกันเลย ก็ไม่ได้อยู่กับประวัติของเจ้า Poland นะครับ ก็มารับชมรับฟังกันเลย สาธารณรัฐ Poland เป็นประเทศในตอนกลางของยุโรป เขตแดนด้านตะวันตกจรดเยอรมัน ทางใต้จรดรัฐเช็กและสโลวาเกีย ทางตะวันตกจรดยูเครน และเบลารุส ส่วนทางเหนือจรดทะเล บอลติก ลิทัวเนีย และแคว้นคาลินินกราดของรัสเซีย Poland เคยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของรัสเซีย รัฐ Poland ก่อตั้งเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีก่อน ภายใต้ราชวงศ์เปีย และถึงยุคทองตอนปลายของคริสตศตวรรษที่ สิบหก ภายใต้ราชวงศ์เกียรอน เป็นยุคที่ Poland เป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวย และมีอำนาจที่สุดในยุโรป ในวันที่ สาม พฤษภาคม พศ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ สภาล่างของเครือรัฐ Poland ลิทัวเนีย ได้รัฐธรรมนูญพฤษภาคมของ Poland รัฐธรรมนูญร่างฉบับแรกของยุโรปและฉบับที่สองของโลกตามหลักรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นไม่นานประเทศ Poland ได้ถูกแบ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ออสเตรเลีย และปรัสเซีย และได้รับเอกราชในปี พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นสาธารณรัฐ Poland ครั้งที่สอง Poland กลายเป็นรัฐบริวารที่เป็นคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียต ภายใต้ชื่อสาธารณรัฐประชาชน Poland ในปี พศ สองพันสามร้อยสามสิบสอง การเลือกตั้งกึ่งเสรีครั้งแรกใน Poland หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดการดิ้นรนเพื่อเสรีภาพของขบวนการโซลิดาริตี้เป็นการพ่ายแพ้ของผู้นำคอมมิวนิสต์ของ Poland มีการก่อตั้งสาธารณรัฐ Poland ครั้งที่สามในปัจจุบันตามด้วยการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง Poland ได้เข้าร่วมองค์กรนาโตและในปี พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ใจกลางทวีปยุโรปมีพรมแดนติดเจ็ดประเทศได้แก่ทิศเหนือจรดรัสเซียทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกจรดลิทัวเนียเบลารุสและยูเครนทิศใต้จรดสาธารณรัฐเช็กและสโลวักทิศตะวันตกจรดเยอรมันและทิศเหนือจรดทะเลบอลติกประชากรประชากรโดยประมาณ สามสิบแปดจุดห้า ล้านคนเป็นชาว Poland ร้อยละเก้าสิบแปดอีกร้อยละมีสองเชื้อสายเยอรมันเบลารุสยูเครนลิทัวเนียและอื่นๆอัตราผู้รู้หนังสือร้อยละเก้าสิบแปดศาสนาร้อยละเก้าสิบแปดนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนอกนั้นเป็นโปลิสออร์โธดอกโปรเตสแตนต์ลัทธิยูดาและมีมุสลิมเพียงเล็กน้อยภาษาราชการภาษาโปลิสเมืองหลวงกรุงวอร์ซอง อืมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพูดประวัติของ Poland ถ้าอยากให้ทำประเทศอะไรก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ